ค่ะก็จะมาเฉลย PAT1 ปี 57 ข้อที่ 15 ของเดือนเมษายนนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้เนี่ยกำหนดตัวเลขให้ทั้งหมด 10 จำนวนค่ะ แล้วก็ข้อความกและข้อความขนะคะ ให้เราพิจารณาว่ามันมีการถูกหรือมันผิดยังไงนะคะ โดยการข้อแรกเนี่ยเขาให้เราหาเดไซน์ที่ 7 นะคะ ลบกับมัธยฐานเนี่ยเท่ากับ 6.5 ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเลข 10 จำนวนเนี่ยให้มันเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยการหาค่ามัธยฐานนะคะ โดยการหาตำแหน่งก่อนนะคะ โดยการใช้สูตร n บวก1เท่ากับ 2 ค่ะ n ในที่นี้ก็คือ 10 นะคะ หรือว่าจำนวนทั้งหมดของจำนวนของข้อมูลนั่นเองค่ะ จะได้เท่ากับ 5.5 ตรงนี้นะคะจะเป็นตำแหน่งยังไม่ใช่ค่ามัธยฐานนะคะ ตำแหน่งที่ 5 แล้วก็เกินมาอีก 0.5 นะคะ คือตำแหน่งนี้ค่ะ เราหาได้โดยการนำตัวเลขทั้ง 2 ตัวนะคะ ไปบวกกันแล้วก็หาร 2 ค่ะ จะได้เท่ากับ 41 41 เนี่ยนะคะก็คือค่ามัธยฐานค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการหาเดไซน์ที่ 7 ค่ะ โดยการเราจะหาเนี่ยตำแหน่งก่อนนะคะ ในการใช้สูตร7ส่วน 10 คูณ n บวก1นะคะ n ในที่นี้ก็คือ 10 นั่นเองค่ะ จะได้เท่ากับ 7.7 นะคะ โดยการนำตัวเลขตำแหน่งที่ 7 นะคะ ก็คือตัวนี้ 45 บวกกับผลต่างของเลขที่เกินมาด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้นำมาลบกันได้เท่ากับ 3 ค่ะ แล้วก็นำทศนิยมที่เกินมานะคะ คือ 0.7 นำมาคูณกันค่ะ จะได้เท่ากับ 47.1 ค่าตรงนี้ก็คือค่าของดีไซน์ที่ 7 ค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำการนำค่าทั้งสองค่ามาลบกันค่ะ ตามที่โจทย์บอกว่าจะเท่ากับ 6.5 ว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลบกันเลยค่ะ 47.1 ลบ 41 เท่ากับ 6.1 ซึ่งแสดงว่าข้อนี้ข้อกไก่เนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตัดช้อยข้อกอแล้วข้อช้อยข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 ทิ้งเลยค่ะ เพราะว่ามันบอกว่าถูกนะคะ ก็คือเราจะพิจารณาข้อขอไข่ต่อเลยนะคะ คือสูตรของการหาส่วนเบี่ยงเบนเนี่ยจะเป็นควอไทล์3ลบควอไทล์ที่ 1 แล้วก็ส่วนด้วย 2 ค่ะ เราจะหาค่าของควอไทล์ที่ 3 แล้วก็ควอไทล์ที่ 1 ก่อนนะคะ ควอไทล์ที่ 1 เนี่ยเราหาได้โดยการหาตำแหน่งกันก่อนนะคะ 1ส่วน 4 คูณ n บวก 1 จะเท่ากับ 2.75 ค่ะ เราก็ไปดูนะคะว่าตำแหน่งที่ 2 เนี่ย คือตำแหน่งนี้ เราก็ใส่ไปก่อนนะคะ 30 แล้วก็บวกกับเพราะมันเป็นทศนิยมที่เกินออกมานะคะ เราจะนำไปหาเหมือนกับเดไซน์เลยค่ะ ก็คือผลต่างของ2จำนวนนี้ คูณกับทศนิยมที่เกินมา จะเท่ากับ 31.5 ค่ะ อันนี้คือควอไทล์ที่ 1 นะคะ ส่วนควอไทล์ที่ 3 เราหาได้คูณโดยการนำ3ส่วน 4 คูณ n บวก 1 จะเท่ากับ 8.25 ค่ะ แล้วก็หาคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือตำแหน่งที่ 8 ตำแหน่งนี้ บวกกับผลต่าง เพราะว่ามันเป็นทศนิยมนะคะ ก็คือ 2 คูณด้วยทศนิยมที่เกินมา ข้อท้ายที่ 3 เท่ากับ 48.5 นะคะ ก็จากสูตรอันนี้นะคะ เราก็จะหาได้ว่า 48.5 ลบกับ 31.5 แล้วก็ส่วนด้วย 2 เนี่ย จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็น 17 ส่วน 2 ค่าเท่ากับ 8.5 ค่ะ แต่ว่าจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเท่ากับ 8.6 ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยผิดนะคะ แล้วก็ตอบช้อยข้อที่ 4 ค่ะ